เมื่อริ้วขบวนพาเหรดที่เดินกันมาอย่างสวยงาม เคลื่อนขบวนเข้าสู่งาน ซึ่งมากันในชุดย้อนยุคที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลาจัดขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมเปิดประตูสู่การท่องเที่ยวที่ตำบลกำมะลาแห่งนี้ เคลื่อนสู่สถานที่จัดงานเป็นที่เรียบร้อยทำให้บรรยากาศภายในงานดูแน่นขนาดตาไปเลยค่ะ เพราะมีบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ร่วมงานเบิกฟ้ากำมะลาในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก และหลังจากที่ขบวนพาเหรดเข้าสู่งาน ก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึง นั่นคือการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่องานเบิกฟ้ากำมะลา เติมฝันวันวานเล่าขานกำมะลา ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติหาดกำมะลา ตำบลกำมะลา อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายสมเกียรติสังขาวสุทธิรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิด และนอกจากนี้ค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลา ยังมีการเตรียมการแสดงแสงสีเสียงมากมาย เพื่อมอบให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ได้ชมกันอย่างตระการตาทั้ง 3 คืนค่ะ
ครับเริ่มแล้วครับ ไปแล้วครับ เพลงมาแล้วครับ
งานเบิกฟ้ากมลานี่
หลังเวทีตอนนี้มีการแสดงพร้อมแล้ว 2ชุดนะครับซึ่งเป็นการแสดงจากน้องๆ
เราจัดประจำทุกปีนะครับเพื่ออันดับแรกคือ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของหาดกมลาครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกำมะลานะครับจะมาโชว์ความสามารถนะครับผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าลูกหลานของท่านที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
แล้วก็อันดับที่สองก็คือ เพื่อ จัดกิจกรรมที่จะให้สื่อให้รู้ว่า
จะเป็นเหมือนหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เขากล้าแสดงออกและก็ส่งผลไปถึงอนาคตด้วยนะครับ
ชาวกมลาเขาอยู่กันยังไงนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเขา ได้เข้าใจในขนบธรรมเนียม
ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านอยากจะให้กำลังใจลูกหลาน
ครับ
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมยังมีการจุดพลุเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการเปิดงานเบิกฟ้ากำมะลาอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อเปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะมาเยือน
นะฮะช่อง 11 ไอทีวี ช่อง 9 ช่อง
นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาดูความพร้อมของชุดที่
คุณผู้ชมคะค่ำคืนนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ
2 ก่อนนะครับก่อนที่จะแสดงน้องๆอยากจะ
100 ปีหาดกำมะลา
ขอกำลังใจจากพ่อแม่ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าผมแนะนำน้องๆท่านไหนนะครับถ้าหากว่า
ซึ่งในค่ำคืนนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลาได้มีการจัดงานเบิกฟ้ากำมะลาขึ้นค่ะ
ท่านพ่อแม่พี่น้องหรือว่าแขกผู้มีเกียรติอยากจะให้กำลังใจแล้วก็
เรียกได้ว่าบรรยากาศในค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยประชาชนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ง่ายๆครับปรบมือให้กับน้องๆแล้วกันนะครับ Ladies and gentlemen, if you like anyone on stage, our children from Kamala Child Development Center,
เอาเป็นว่าเดี๋ยว ดิฉันจะพาไปชม บรรยากาศภายใน งานรอบๆกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
please clap your hand for them.
คุณผู้ชมคะได้เดินชมรอบๆงานแล้วล่ะค่ะ มาเจอร้านที่น่าสนใจอยู่หนึ่งร้านค่ะ เป็นร้านอะไรคะร้านนี้
เป็นร้านของกลุ่มแม่บ้านของอบต.กมลาค่ะ
ค่ะ ร้านของกลุ่มแม่บ้านดูลักษณะแล้วเป็นขนมโบราณทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารของแต่ละหมู่ของในตำบลกมลา อย่างขนมเดือนนี้ทำโดยแม่บ้านหมู่6ของบ้านนาคา
ค่ะ
แล้วก็ขนม เขาเรียกว่าขนมท่อนใต้นะคะ เป็นขนมของหมู่5บ้านหัวควรนะคะ แล้วก็ขนมต้มใบมะพร้าวนะคะ เป็นขนมของแม่บ้านหมู่4ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แม่บ้านหมู่4ก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ผู้ทำขนมต้มเองอะค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้คือ
แล้วก็ยังมีของอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เป็นแม่บ้านหมู่1นะคะ ขนมอาปงที่เป็นขึ้นชื่อของตำบลกมลานะคะ เป็นอาหารที่เป็นขนมที่ทางเราขับเคลื่อนเข้าออกเวลามีงานประจำของจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานกาชาด
ค่ะ
วันก่อนเราก็ได้ไปออกร้านโดยทำขนมอาปงของแม่บ้านกมลา เป็นแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านบางหวาน
ค่ะ
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลกมลาค่ะ
ค่ะ
สำหรับบรรยากาศภายในงานก็ถูกจำลองขึ้นมาเป็นรูปแบบย้อนยุคค่ะ ซึ่งร้านค้าต่างๆที่ขายอาหารในงาน ก็มาในแบบย้อนยุคเช่นกัน
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านค่ะที่น่าสนใจภายในงานเบิกฟ้ากมลาในค่ำคืนนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่คะ
ส่วนคืนพรุ่งนี้แหมใคร
ครับสวัสดีครับ
ค่ะร้านของพี่นี่เป็นร้านอะไรคะเนี่ย
ที่ยัง นะครับหรือว่า
เป็นร้านขายกาแฟโบราณนะครับแต่ว่าเราจะมีพวกของเก่ามาให้เขาชมด้วยครับ
อืม
หมายความว่าเรามีของเก่าให้เขาดูอะไรเงี้ย
ค่ะความคิดริเริ่มตรงนี้เนี่ยมาจากแนวคิดไหนคะ
พี่ชายเป็น คนจัดการหมดเลยครับเรื่องเนี้ย พี่ชายเขา จะสะสมของเก่ามาก่อน
พี่น้อง
แล้วก็เริ่มออกขายตามงานเหมือนงานแบบ งานเปิดหาดป่าตองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอย่างรถโฟร์ท้องเนี่ยค่ะ
อืม
มีอยู่แล้วหรือว่าไปหาซื้อมาใหม่อะคะ
หาซื้อมาครับไปหาซื้อมาไปหาซื้อมา
อืมค่ะ ตรงนี้ลงทุนใส่ได้คะที่ทำ
อ๋อก็เป็นแสน
เป็นแสนเลยใช่ไหมคะ
เพราะรถมันแพงฮะยิ่งเก่ายิ่งแพงไงครับ
ค่ะตรงนี้คือจะมีการตระเวนไปขายทุกๆงานเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อขายอะไรบ้างคะเนี่ย
มีชากาแฟ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกยาดองแล้วก็มีพวกน้ำอัดลมโบราณ
ค่ะคือจะเน้นความโบราณเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือเรามีของเก่าให้เขาชมด้วยครับเวลาเขามาซื้อ ชาอะไรเงี้ยเขาก็เดินดูของได้
ค่ะแล้วอย่างร้านของพี่นี่อะไรที่เป็นจุด เด่นของร้านนะคะ
จุดเด่นแหละครับก็เป็นพวกรถ
รถแล้ว
มีของโชว์
นอกจากรถโฟร์ท้องคันนี้แล้วยังมีรถคันอื่นๆด้วยใช่ไหมคะที่มาโชว์
ครับอีกสองคันครับใช่
อ๋อทั้งหมดที่เอามาโชว์นี่คือ3
สามคัน
คัน
ใช่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
และนอกจากนั้นค่ะ ยังมีบรรยากาศในช่วงเช้า ซึ่งเป็นบรรยากาศการแข่งขัน fishing game ที่บริเวณชายหาดกมลา หรือการแข่งขันตกปลาในแบบพื้นบ้านของชาวบ้านกมลา ในแบบดั้งเดิมค่ะ
ได้ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะดิฉันก็พาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่บริเวณชายหาดกำมะลาค่ะ ซึ่งขณะนี้ด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็เป็นกิจกรรมการตกปลาค่ะ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมงานเบิกฟ้ากำมะลาค่ะ ก็เพื่อเป็นการสืบทอดวันวานของชาวกำมะลาค่ะว่าในสมัยก่อนมีการทอดแหแล้วก็ตกปลาค่ะ ซึ่งปลาที่ตกได้ส่วนใหญ่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปลาทรายค่ะ ตามมาชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
ซึ่งบรรยากาศการแข่งขันตกปลาแบบดั้งเดิมของชาวบ้านตำบลกำมะลาเป็นไปอย่างสนุกสนานทีเดียวค่ะ เพราะมีชาวบ้านให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันตกปลาในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งการตกปลานั้นจะเป็นการตกปลาโดยใช้เบ็ดจากคันไม้ไผ่ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้หญิงที่เข้าร่วมแข่งขันตกปลา ในส่วนของการแต่งกายของผู้เข้าแข่งขันนั้น ต้องสวมผ้าปาเต๊ะและสวมหมวกใบลาน ถึงจะถือว่าครบสูตรในแบบดั้งเดิมค่ะ ซึ่งการตกปลาของชาวบ้านในครั้งนี้ก็ได้ปลาหลายชนิดด้วยกันค่ะ อาทิปลาทรายและปลาชายฝั่งอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้นการจัดกิจกรรมตกปลาพื้นบ้านที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะลาจัดขึ้นในครั้งนี้ ก็เพื่อต้องการให้ประชาชนได้อนุรักษ์อาชีพการตกปลาแบบพื้นบ้าน และร่วมกันสืบทอดวัฒนธรรมดังกล่าว ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ รวมทั้งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของหาดกำมะลา เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางการท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
การจัดกิจกรรมตกปลาในวันนี้ค่ะ ความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับมันเป็นการตกปลาชายฝั่งนะครับของเป็น อาชีพแล้วก็กิจกรรมพื้นบ้านซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเอางานนี้ มาอนุรักษ์ไว้แล้วก็มาโชว์มาให้นักท่องเที่ยวก็ได้รู้ว่าประเพณีโบราณของกมลาเขาหากินกันแบบไหน
ค่ะอย่างกิจกรรมในครั้งนี้มีการจัดมากี่ปีแล้วอะคะ
ปีนี้เป็นปีที่3นะครับก็คิดว่าจะพยายามจัดให้มันใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือจะจัดให้เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยนะ
ครับเป็น กล่าวว่าเป็นจุดไฮไลท์ของงานเบิกฟ้ากมลาของทุกปีนะครับคือตั้งใจอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องการตกปลาชายฝั่งนี้มันได้หายไปหมดแล้วต่อไปก็จะได้ให้คนรุ่นใหม่เขาได้เห็นแล้วก็ได้ให้ มารักพื้นที่ของหาดแล้วก็สายน้ำแห่งกมลาไว้นะครับ
ค่ะจะมีการสานต่อให้ลูกหลานสืบทอดไหมคะอย่างกิจกรรมอย่างนี้ค่ะ
ครับผมก็ได้รับความสนใจจากเด็กๆนะครับเพราะเมืองชาวต่างชาติเขาก็ไม่เคยเห็นว่าตกยังไงนะปลามาเที่ยวกินเหยื่ออยู่ข้างที่เขาว่ายน้ำเนี่ยข้างเท้าที่เขาว่ายน้ำอยู่เขาก็ไม่เคยเห็นเขาก็เลยสนใจกันนะครับแล้วก็ทั้งเด็กๆอะไรด้วยได้สร้างความรักในพื้นที่ของกมลาไว้ต่อไป
ค่ะ ทำไมถึงจะต้องเป็นการตกปลาที่บริเวณเลียบชายหาดอย่างนี้คะ
ครับเพราะมันเป็นอาชีพดั้งเดิมที่ตอนนี้เรายังหาดูไม่ได้แล้วนะครับเป็นอาชีพดั้งเดิมที่ทางปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา ได้ทำมาหากินตื่นเช้าขึ้นมาตกปลาชายฝั่งมีคันเบ็ดไม้ไผ่ก็มาหาปลากินได้แล้วนะครับก็เลยอยากตรงนี้อยากจะให้ยืนกับหาดกมลาไว้ก็จะนักท่องเที่ยวจะรู้ว่าความเป็นผืนน้ำทะเลของกมลายังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังไม่มีสารเคมียังสะอาดอยู่ถ้าปลาเล็กๆอยู่ได้ก็คนก็ไม่อันตรายนะครับ
ค่ะ อย่างกิจกรรมนี้ถ้านักท่องเที่ยวสนใจนี่สามารถมาร่วมตกปลาด้วยได้หรือเปล่า
ครับก็มีนักท่องเที่ยวที่ ร่วมกันตกกับชาวบ้านก็หลายคนครับณตอนนี้ก็เห็นเขาสนุกกันดี
ค่ะ
นะครับ
อยากให้เชิญชวนถ้าสมมติว่าปีหน้ามีการจัดอยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่สนใจอะค่ะปีหน้า
ครับผม ครับ ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยทั่วไปนะครับในปีหน้าเราก็ จัดกิจกรรมชายหาดนี้เราจะมีในเบิกฟ้ากมลาซึ่งมีทุกปีนะครับ
ค่ะ
เราจะพยายามอนุรักษ์การท่องเที่ยวของกมลาให้เป็นธรรมชาตินะครับแล้วต่อไปเราก็มีภูเขาซึ่งเป็นเขาเกล็ดหนีนะครับซึ่งเป็น พื้นที่ป่าชุมชนพันป่าได้ข้างบนก็วิวทิวทัศน์สวยงามเราก็มีทั้งทะเลแล้วก็ในน้ำกมลาก็มีปลานะครับมีอาหารที่ว่าให้นักท่องเที่ยวได้ทานกันสุขลักษณะปลอดจากสารเคมีนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่ฝ่ายบริหารอบต.กมลาคิดว่ากมลาต้องอนุรักษ์สิ่งพวกนี้ไว้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะนายกค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เรวันนี้สร้างเมืองใช่ไหมคะค่ะ
จ้า
วันนี้ได้ตกปลาได้กี่ขีดนะคะ สี่ขีด
สี่ขีดกว่า
สี่ขีดกว่า เป็นผู้ชนะในวันนี้
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ เราจะปีที่ผ่านมากับปีนี้ปีได้ตักได้เยอะแบบ
ปีเร็วหรือว่า
ปีที่แล้วได้เยอะกว่าใช่ไหมคะ
ปีเร็วได้7 ขีด
ได้เยอะที่เลยปลาที่ตกได้ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรคะ
เออ ป่ากี่ตัง
ปลาขี้ตัง
อ่า
ค่ะ เราคิดรู้สึกไงบ้างกับกิจกรรมที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบล
เอานกแกกันที่นี่
นก
แกก็มาด้านนี่ก็จัดสนุก
ค่ะ นี่มารวมทุกปีไหมคะ
มาร้อนทุกปีเพราะว่าหมามันเป็นคนตกปลา
ค่ะ ค่ะที่ผ่านคุณผู้ชมคะและผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆดิฉันตอนนี้นะคะ ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ ในพื้นที่ตำบลกำมะลา เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมตกปลาในวันนี้ค่ะ
เอ้ยเอ๊ะหน่วยเบา
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาร่วมกิจกรรม
สนุกจ้าลูกผู้สูงอายุสนุกมาที่ปันนี้สนุกบ่ายอกบ่ายเจย
ค่ะ
ปียังจัดขางยังชอบ
ค่ะ
ไปมีปันนี้อายุโย
ค่ะ
ให้มีปันนี้เสมอ
ค่ะ
ชอบแรง
กิจกรรมเนี่ยค่ะตกปลาแท้นี่คือมีมาตั้งแต่สมัยอดีตเหรอคะช่วยเล่าให้ฟัง
จ้าจ้ามีตั้ง แต่เราไม่เกิดมาดู
อืม
มี
ค่ะเขามีอะไรบ้างตกปลา
ตกปลาตดแห่ ทำ ต่อยห้อยสามอย่าง
อืม ค่ะ แล้ววันนี้มีการต่อยห้อยด้วยไหมคะไม่มีมีตกปลาอย่างเดียว
ไม่มีค่ะมีตกปลาอย่างเดียว
ค่ะ ได้ปลาอะไรบ้างวันนี้ว่า
ค่ะ ว่าได้ปูรู้
ได้ปูเหรอคะ
จ้า
ค่ะ
ให้เขาสนใจกับการท่องเที่ยว
อืมค่ะ
ให้แก่บ้านเรามีเยอะๆให้มีความเจริญ
ค่ะ
ได้รู้ลาดความเจริญต่อไป
ค่ะแล้วกลัวไหมคะที่ว่าอย่างวิถีชีวิตอย่างเงี้ยค่ะการตกปลานี่จะสู้ง่ายไป
ไม่ได้ครับคนยังชีวิตอยู่เลยต้องทำภาษานี้ทุกปี
ค่ะกิจกรรมในครั้งนี้ให้อะไรกับ เราใน
ค่ะ
เป็นฐานะผู้สูงอายุบ้างคะ
ค่ะให้อะไรข้อไว้รู้ ให้ยุคปันนี้ให้ยุคป่าเพชรนี่ให้สงวนเด็กสิทธิ์เนี่ยไว้อย่าให้สู้ในให้ไปเสียให้ขู่กับบ้านกับมารา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับการจัดงานเบิกฟ้ากมลาในค่ำคืนนี้นะคะถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลกมลาค่ะและที่สำคัญเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลกมลาอีกด้วยค่ะ สำหรับบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะคะถือว่าเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานค่ะเพราะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ให้ความสนใจเข้ามาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ Rooslan Mahroseh ถ่ายภาพดวงพรเดนทีมข่าวซิตี้นิวรายงาน